What's the latest on the project?
Our project is still on track. I'll have the report squared away by tomorrow.
โห เขาดูพูดโปรจัง ประโยคที่ใช้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย อยากพูดประโยคเจ๋งๆแบบนี้ได้บ้างจัง
ก็ลองพูดตามหนังสือ Say It Like a Native ดูเซ่พูดอังกฤษได้โปร เหมือนโตอยู่เมืองนอกเลยแหละ
จริงเหรอ
ก็จริงอะเด็ในหนังสือรวมประโยคภาษาอังกฤษที่ฝรั่งเขาพูดกันจริงๆกว่า 1,440 ประโยคกันเลยทีเดียว อย่าง I agree with you ฉันเห็นด้วยกับคุณ แต่ฝรั่งเขาพูดกันแบบนี้
I couldn't agree more.
หรือว่าจะแบบนี้
I second that.
หรือจะพูดว่า
You can say that again.
ก็ได้เหมือนกัน แต่ละหัวข้อมีประโยคให้เลือกหลากหลาย แค่เนี้ยก็ได้ประโยคคุกคูไปพูดได้เหมือนเจ้าของภาษาแล้วอ้อมีไฟล์เสียงไว้ฝึกฟังฝึกพูดด้วยนะ แต่ถ้าอยากออกเสียงแบบสำเนียงเป๊ะ เปิดไฟล์ PDF pronunciation เทคนิคการออกเสียง สอนไปทีละสเต็ป ยกตัวอย่างที่ออกเสียงถูกและผิดแบบชัดเจน ฝึกตามนี้สำเนียงเป๊ะแบบฝรั่งแน่นอน รู้จักประโยคใหม่แล้วก็ต้องใช้เป็นด้วย กับไฟล์เสียง conversation จำลองสถานการณ์จริงกว่า 60 สถานการณ์กันไปเลย มีไฟล์ PDF ฝึกอ่านพร้อมกับเปิดไฟล์เสียงไปด้วย
I'm feeling really down today. The thing is, I gave it another shot to apply for that promotion at work.
เฮ้ย ฝึกขนาดนี้แล้ว ประโยคต้องเป๊ะ จนฝรั่งแยกไม่ออกละป้า
Feel free to chime in with any questions or comments.
อย่าลืมอยากพูดอังกฤษได้โปร เหมือนโตอยู่เมืองนอก หนังสือ Say It Like a Native ช่วยได้ รับส่วนลดพิเศษเมื่อซื้อผ่านเว็บไซต์ Open Durian Store คลิกเลย